Disebabkan situasi semasa wabak COVID-19 yang menjejaskan semua jantina, peringkat umur dan profesion, kehidupan perlu mengubah bentuk yang dipanggil new normal. Pelajar usia sekolah perlu menukar format daripada belajar dalam bilik darjah kepada belajar dalam talian. Dianggap sebagai satu lagi inovasi di dalam pendidikan. Satu model ialah pengajaran melalui teknologi moden ditambah rangkaian internet.
ทางโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จนถึงปัจจุบัน นักเรียนและคณะครูบาอาจารย์ก็ได้สัมผัสเกี่ยวกับบรรยากาศการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ และได้สัมผัสเกี่ยวกับรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างจากที่เราเรียนในห้องเรียน ซึ่งน้องๆบางคนหรือว่านักเรียนบางคนก็ชอบและสนุกเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ แต่ว่าน้องๆบางคนหรือว่านักเรียนบางคนก็อยากกลับมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนเดิม แล้วคุณล่ะ คิดยังไงเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับรายการจิปาถะสาระทั่ว
ตอนเรียนออนไลน์กับผมนายอิลามะอินดอลลอฮ์
และดิฉันนูรุนอันซิกิดาเซ พวกเรา MSJ ขออาสาเป็นตัวแทนในการนำเสนอมุมมองการเรียนออนไลน์จากนักเรียน เสนอให้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียรวมไปถึงความคิดเห็นจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่างแรกเลยเรามาฟังข้อดีของการเรียนออนไลน์กันเถอะค่ะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้าง โอเคค่ะ อย่างแรกก็คือข้อดีสำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยสื่อการเรียนการสอนมีความน่าสนใจข้อมูลอัปเดตทันสมัย ผู้เรียนหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ง่าย และทบทวนเนื้อหาย้อนหลังได้ ก็คือสื่อการเรียนการสอนมีความน่าสนใจ สื่อการเรียนการสอนมีความน่าสนใจยังไง อย่างเช่น อาจารย์เวลาโยจะสอนเนี่ยโยจะทำ point หรือว่าทำ point ใน Canva ซึ่งใน Canva มันก็มีรูปแบบต่างๆ หรือว่ามีการสไลด์แบบน่ารักทำให้เด็กมีการอยากเรียนมากขึ้น ข้อ 2 ลดปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ค่าเดินทาง ค่าพัก ค่าอาหาร รวมไปถึงค่าชุดยูนิฟอร์มเครื่องแบบนักเรียน ในขณะที่ตอนนี้เรากำลังเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องมาโรงเรียน ซึ่งมันก็สามารถประหยัดในส่วนนี้ได้ 3. มีความยืดหยุ่นในเรื่องเวลาพอ ถ้าไปตรงๆก็คือเรามีเวลามากพอที่เราจะทำอย่างอื่นนอกจากการเรียน เช่น อยู่กับครอบครัว หรือทำกิจกรรมอื่นที่เราอยากทำค่ะ 4. มีความยืดหยุ่นในปัจจัยรอบข้าง เป็นความสะดวกให้ผู้เรียนสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ หรือทำอะไรอยู่ก็ได้ อย่างเช่น คุณจะอยู่ที่ไหน หรือจะอยู่ละแวกไหน หรือคุณจะอยู่ทุกซอกทุกมุม คุณก็สามารถเรียนได้ และสุดท้ายนี้ของข้อดีการเรียนออนไลน์ก็คือ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อลดโรคระบาดโควิด -19 ค่ะ
ข้อเสียของการเรียนออนไลน์คือ 1. ความเสถียรภาพของอินเทอร์เน็ตมีผลต่อคุณภาพของการเรียนออนไลน์ 2. สมาธิและการจดจ่อไม่ดีเท่าที่ควร
Bose.
อาจเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย 3. มีผลต่อปัญหาสุขภาพ อาทิเช่น ปวดตา ปวดหัว และปวดหลัง 4. ขาดความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนและคุณครู เพราะรู้จักกันแค่ผ่านหน้าจอสี่เหลี่ยม
ค่ะส่วนฟาเรียก็รู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่สนุกเท่ากับที่เราเรียนที่โรงเรียนเพราะว่าปกติถ้าเราอยู่ในห้องคือเราจะได้พบอาจารย์และก็เพื่อนๆโดยตรงเวลาเราทำแบบฝึกหัดทำโจทย์พร้อมๆกันเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะมีการถกเถียงกันไปมาแต่ในกล้องในคลาสออนไลน์คือทุกคนคือจะเงียบมากเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่คือจะไม่เปิดกล้องกันแล้วก็แบบเงียบมากบรรยากาศไม่น่าเรียนเลยก็มีอาจารย์คนเดียวที่กำลังสอนแล้วก็เน็ตเรื่องเน็ตเนี่ยก็จะเป็นปัญหาโดยตลอดเลยในระยะเวลาของการเรียนออนไลน์บางคาบคืออาจารย์เขาก็ไม่ได้สอนแล้วก็เพื่อนๆบางคนเนี่ยที่อยู่พื้นที่ที่ห่างไกลไม่ค่อยมีสัญญาณก็จะไม่ค่อยได้เรียนในวิชาต่างๆที่มีเรียนค่ะแล้วก็หลายคนเลยบ่นเรื่องปัญหาสุขภาพนั่นคือแบบไม่ว่าจะเป็นตาของเราที่เราจะต้องจ้องกับการเรียนในโทรศัพท์จ้องกันติดต่อเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงแล้วก็มีความปวดเมื่อยตามตัวปวดหลังอะไรแบบนี้ค่ะค่ะอย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ยังมีฮิกมัตซ่อนอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาและก็การใช้จ่ายต่างๆทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่เพิ่มขึ้นจากเดิมถ้าเราเรียนที่โรงเรียนเราก็จะ ใช้เวลาในการเดินทางมาโรงเรียนไปมาก็ใช้เวลาที่มากแต่พอเราเรียนออนไลน์เราเรียนที่บ้านเราก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆสามารถทำกิจกรรมที่เราสนใจควบคู่กับการเรียนได้ค่ะ
ผมรู้สึกมีความสุขเพราะผมได้เรียนไปด้วย และได้ช่วยงานบ้านไปด้วย แล้วผมก็รู้สึกว่าการเรียนออนไลน์นี้มีความสะดวก เนื่องจากเราอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ ขอแค่มีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ต แต่บางครั้ง เราก็มีปัญหาอยู่บ้างเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหลุดไฟดับ และเสียงรบกวนต่างๆ แต่เราก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์จนถึงวันนี้ได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมไซนอาราซิวิวอลนะครับก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับว่า ในสภาวะปัจจุบันนะครับ การเรียนออนไลน์มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่เซนซิทีฟมากนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา หรือว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไง อยากจะให้ว่าเราสู้ๆนะครับ รวมทั้งยอมรับนะครับ รวมไปถึงช่วยกันใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ล้างมือเจลบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะผ่านสิ่งนั้นไปด้วยกันนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับผม ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้พวกเราตัวแทนนักเรียนขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และครูบาอาจารย์ในการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งนี้ด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสไว้เกี่ยวกับความประเสริฐของผู้ที่มีความรู้ต่างๆ ดังอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสไว้ในซูเราะตุลมุญาดะละห์อายะที่ 11 กอลูฮุตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญาตความว่าอัลลอฮ์จะทรงยกย่องเชิดเกียรติแก่ผู้ศรัทธาในหมู่พวกท่านและบรรดาผู้ที่ได้รับความรู้นั้นหลายชั้น อิสลามได้ระบุถึงหนทางที่จะได้รับความรู้ในการศึกษาในรูปแบบต่างๆ ตามยุคตามสมัย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการศึกษาหาความรู้นั้นมีได้ในหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ศึกษาว่าจะเลือกในรูปแบบใด เช่นเดียวกับการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ในสภาวะโรคระบาดเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนผ่านหน้าจอก็ตาม แต่ถ้าเราพยายามตั้งใจอดทนและมีเนียตที่ดี นั่นก็ถือว่าเป็นการหาความรู้เช่นเดียวกัน ขอเราตอบแทนทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ เลิกจะก้าวมันไปด้วยกัน อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะครับ
และหวังว่าในปีการศึกษาหน้าเราจะได้กลับมาเรียนอีกครั้งอินชาอัลลอฮ์แล้วเจอกัน และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการเรียนออนไลน์
เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ